ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็ ปิ้งปลาขาว แทนปิ้งปลาขาวโรยเกลือทุกคนนี่ปิ้งปลาห้อยเกลือ โอ้ค่อยวางค่อยวางเดี๋ยวเกลือมันร่วง โอ้นัว เราดูซุปเทาก่อนซุปเทา ใส่อะไรบ้าง ใส่มะเขือ ใส่มะเขือ ใส่
ทุกคน
ถั่วฝักยาวใส่บะเขือคืนนะพี่น้องใส่บะเขือคืน ถั่วฝักยาวแล้วก็ อะไรอีกเนี่ย
พริก
บักพริกบอก เอาไปโหลดนอนเดี๋ยว
ข้าวโพด
อันนี้แหละ เช็ดกล้องก่อน ใส่ปิ้ง ขี้เหร่ยังเลยวะเนี่ย เมื่อไหร่จะสวยเหมือนเขานะ เมื่อใดใช้งามคือเขาเนาะ มา บรรเลงทุกคน สำหรับการ กินของเราวันนี้ แซ่บแซ่บเป็นแซ่บ เดี๋ยวปิ้งปลาขึ้นมาข้างบนจะได้มองเห็น กัน ว่าเรากินปิ้งปลา ซุปเทา ปิ้งปลาอยู่ข้างหลังซุปจังไรสิบ่ได้กินนะจังไรสิขวมจังหน่อยเนี่ย จังหน่อยมันจะคว่ำนะคะทุกคนมันจะคว่ำด้วยความที่อยากให้ เอฟ ซี เห็นแล้วว่าเรากินอะไรนี่แหละแล้วมันก็จะคว่ำ มันก็สิหงายเป็นเงงตรงนี้ล่ะ ก็สิบ่ได้กินซ้ำ เดี๋ยวทำความสะอาดแทน อืมปิ้งปลา ซุปเทาไหนชิมดูก่อนสิ ชิมมันก่อน อืมแซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่ บอกย่าชีว่าไม่เป็นไรเขาไม่กินหรอกอะไรประมาณเนี้ยเอาไปเอามาเขาจะเหลือให้ย่าชีไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าค่อยหิวแล้วตอนนี้ ปิ้งปลาขาวโรยเกลือ อืม ข้าวเช้าข้าวเช้า อ๋อ แม่ราตรีทานข้าวค่ะ แล้วก็ซดซุปเทาเข้าไป อืมอร่อย แซ่บ อ๋อ ของป้านี่แหละค่ะหน้าปกอ่ะ อ๋อเขาก็มาฝากค่ะ คุณสมร ก็เอามาจากวัดที่เขาที่พี่วัดไปแหละที่ประดาที่ทีมยูทูบเบอร์ไป เพิ่นก็ห่อซุปเทามาฝาก
อ๋อ
อืม
ลูกเลโก้ไงทุกคน
แซ่บตาไหนเอาลูกของเลโก้ไม่ใช่เหรอ
เหมือน
<laughs> ลูกเลโก้ลูกเลโก้
เหมือนแม่มาก
อืม
ไม่เหมือนตรงไหนปากกาหัวบง
อืมแม่แม่จะไม่กล้าเลี้ยงอ่ะมันมันมันไม่กล้าเลี้ยงลูกมันเลย หน้าตาไม่เหมือนมันมันบอกแบบเนี้ย อืมของของแซ่บแม่ราตรีสร้างวาบาน อันนี้ชอบซุปเทาป่ะค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ ปกติถ้าจะมีถ้ามีถ้ามีกุ้งฝอยใส่กุ้งฝอยเข้าไปด้วย แซ่บ แล้วเราคลิปกันเลยเปล่า
มีไหมลงคลิป
โอ้ลงแล้ว
ทันโฆษณา
เออ
ต้องเอ็ดห่างกว่านี้เหรอ
ที่กันแล้วแต่แต่ที่โลกเป็นเบคเก็ต
ค่อยไม่ได้เอ็ดแต่เหอะแต่พอเอ็ดล่าสุดพอ ที่ที่ที่แล้วก็ห่างห่าง
อืมแล้วเท่ากันไม่โลด ข้าวเช้าทุกคนข้าวเช้า อืม แซ่บหลาย ปิ้งปลาขาว